สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ นี่ครับบอร์ด อิเล็กทรอนิกส์ และก็ มอเตอร์ครับมอเตอร์น้อยๆนี่หม้อแปลงในชิ้นๆเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ ที่เห็น นี่ครับ นี่นะครับผมเห็นทิ้งอยู่น้ำกองขยะหลายนะครับบางคนก็ไปเผาไฟทิ้งก็มี นี่ครับผมเห็นหลายนะครับ นี่ โดยเฉพาะคนที่บ่รู้จักนะครับ ว่า รีไซเคิลได้ขายได้นะครับขายได้แบบใดนะครับ ตามปกตินะครับเขาไปขายในโรงงานของเก่าแบบนี้นะครับติดพลาสติกเขาจะบ่ซื้อนะครับเรื่องนี้แบบนี้ไม่ซื้อ แบบนี้เขาไม่ซื้อโรงงานนะครับ บ่รับซื้อครับ นี่นี่แบบนี้นะครับเขาจะซื้อเป็นพลาสติกแข็งนะครับ นี่พลาสติกแข็งราคาจักบาทราคา โลละสองบาทนะครับนี่แบบนี้แบบนี้ ผมจะมา อธิบายให้ฟัง เฮ็ดจังไดครับมันจังได้ได้หลายกว่าสองบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ นี่คือมอเตอร์น้อยนะครับมอเตอร์เล็กๆน้อยๆออกมาจากไสครับออกมาจากเครื่องถ่ายเอกสารที่ผมเคยลงคลิป อยู่ใน พวก ของใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีหม้อหม้อแปลงน้อยๆนี่ครับมอเตอร์เล็กๆแบบนี้นะครับ มอเตอร์เล็กแบบนี้ชั่งกิโลขายได้ครับเด้อนี่ครับผมขายแบบนี้นะครับชั่งกิโลขายแกะออกมากิโลจักบาท ผมส่งปัจจุบันนี่กิโลละสิบสองบาทนะครับถึงสิบสามบาทนี่สิบสองบาทขายแบบนี้นะครับ นี่ครับคันชั่งกิโลเป็นเศษเหล็กเดี๋ยวครับ ชั่งกิโลเป็นเศษเหล็กเจ็ดบาทนะครับถึงแปดบาทนี่เป็นเศษเหล็ก นี่ครับทั้งสองอันนี่ใช้หมดเลยครับ ต่อมานะครับบอร์ดขยะบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี่คือบอร์ดขยะนะครับนี่ครับ นี่เพื่อนๆนะครับ มาถามผมว่า ส่งกิโลจักบาทนะครับ ผมส่งพูดตามตรงนะครับผมขายนี่สามสิบปลายๆนะครับสามสิบกว่าบาทนะครับ นี่สามสิบถึงสี่สิบนะครับประมาณนี้ นี่ครับบอร์ดขยะบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆนี่ครับ ขายได้ครับแพงกว่าเศษเหล็กที่พี่น้องเก็บไว้ขายน้ำข้างบ้านอีกเลยครับเด้อผมจะแนะนำนะครับเศษเหล็กมันมีน้ำหนักก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ บ่แพงนะครับ แต่นี่มันเบาครับนี่ครับ มันเบามันก็แพงนะครับ ก็ธรรมดานะครับเขาเก็บสะสมเล็กๆน้อยๆไว้ไว้ขายมันครบกิโลสองกิโลก็ ขายเป็นเงินได้นี่ครับต่อมานะครับ คือปลั๊กไฟนี่คือปลั๊กไฟปลั๊กไฟอยู่ในครัวเรือนน้ำบ้านครับมีทุกบ้านแบบนี้นะครับ บางคนไปแกะไปทุบมันนะครับ ไปทุบ พลาสติก ทุบเอาทองเหลืองครับส่วนมากจะเป็นทองเหลืองก็มีเหล็กก็มีนะครับแล้วแต่เขาจะผลิตมานะครับ ที่มันหนักๆเนี่ยครับ มันบ่ได้หนักทองเหลืองนะครับมันหนักพลาสติกนี่ครับมันจะมีพลาสติกในนี่นี่ครับที่ ห่อหุ้มทองเหลืองนะครับ เนี่ย ผมจะบอกวิธีการขายนะครับ การขายนะครับผมขายแบบนี้นะครับนี่นี่ครับปัจจุบันนะครับ ได้แบบนี้กิโลจักบาทกิโลละสิบกว่าบาทนะครับสิบปลายนะครับประมาณ สิบสี่สิบห้าบาทนะครับนี่ประมาณนี้ครับปลั๊กไฟแบบนี้ครับอย่าทิ้งนะครับเก็บไปขายได้ นี่ครับแบบนี้ปลั๊กไฟแบบนี้ครับ นะครับไม่ต้องไปแกะมันครับ ขายแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขามีวิธีไปจัดการส่งโรงงานเขาอีก ต่อไป นี่ นะครับพัดลมพัดลมเล็กพัดลมเล็กนี่ กับขายได้นะครับ คือแกะ เอาเอามีดฟันนะครับฟันเบาๆนะครับ พลาสติกก็จะแตกออก พลาสติกนี่เป็นชั่งกิโลขายนะครับก็ได้แพงนะครับพลาสติก ก็ประมาณผมบดขายนะครับประมาณสิบ บาทนะครับนี่ครับสิบกว่าบาทแล้วมอเตอร์เล็กๆน้อยๆมันนี่นะครับข้างในมันนี่ กับเอาไปชั่งกิโลขายนะครับกิโลละสิบสอง สิบสามบาทนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อยู่ใน เครื่องเล่นซีดี นี่เครื่องเล่นซีดีนะครับ แกไปขายแบบนี้ในเศษเหล็กเขาอาจจะบ่ซื้อนะครับเพราะว่ามันติดพลาสติก ขัดไผมีเวลานะครับแกะ มอเตอร์น้อยๆมันออกมานี่ครับมอเตอร์น้อยมอเตอร์น้อย นี่ครับมันจะมีสองอันเห็นไหมครับ มอเตอร์เล็กๆนี่ นี่ครับมีสองอันนี่ ชั่งกิโลขายเป็นมอเตอร์เล็กแบบนี้เลยครับราคาเดียว นี่มอเตอร์เล็ก ส่วนสายแพร่มันนะครับกิโลนึงกับแพงอยู่นะครับแต่ว่า มันเบานะครับ นี่ก็บ่ได้สะสมไว้นะครับสายแพร่ ส่วนหลายผมจะชั่งกิโลขายอยู่น้ำสายไฟนะครับ คือร่วมไปเลยนะครับเพราะว่า ผมบ่ได้คัดแยกนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟสำคัญนะครับสายไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่บางคนนะครับ เอาไปเผา เอาทองแดง สายไฟนะครับมันบ่มีทองแดงให้ เฮา ให้ขายหลายปานนั้นนะครับบ่ต้องไปเผามันนะครับนี่สายไฟแบบนี้ครับชั่งกิโลขายอย่างเดียวเลย นะครับนี่ครับ ทองแดงมันอาจจะมีหน่อยครับบ่คุ้มนะครับ ก็เผากับบ่ดีครับเป็นควันพิษนะครับ ชั่งกิโลขาย นี่ครับ จะได้ราคาดีกว่านะครับทั้งหมดนี่ครับ ผมอธิบายให้ พี่น้องฟังนะครับเพื่อนๆนี่นี่ ขายแบบใดนะครับที่ผมซื้อมามาคัดแยกแบบใด นี่ครับ ใครมีแบบนี้ ก็เก็บคัดแยกไว้ขายได้นะครับมี โรงงานส่งนะครับนี่ครับรับซื้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ